ดูแลเรื่องอาหารการกินสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญ เราจึงกินง่ายๆ เอาตัวรอดกันไปวันๆนะเนาะ แต่ทีนี้อ๋ออยากจะบอกว่าการดูแลสุขภาพของเรานั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักเสมอไป มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกินนั่นเองค่ะ แต่จะกินยังไงให้สวยและหุ่นดี กินยังไงให้หายป่วย และก็ต้องกินให้อร่อยด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้มารู้จักผู้หญิงท่านนี้ค่ะ เขาสามารถช่วยเราได้นะคะ แต่จะกินยังไงดูแลตัวเองยังไงนั้นเนี่ย ต้องให้พี่สาวคนสวยของโอคนนี้นะคะ มาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ สาวสวยท่านนี้ก็คือโค้ชโมของเรานั่นเองนะคะ พี่โมมีเวลา 5 นาทีนะคะ เมื่อครบ 4 นาที พี่โมจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังอย่างนี้ 1 ครั้งนะคะ นั่นแสดงว่าพี่โมจะต้องสรุปการ present 5 นาทีนะคะ ถ้าพร้อมกันหรือยังคะทุกคน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเพราะหุ่นดีแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโค้ชโมจากคลับอาหารคลีนค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ตามคอนเซปต์เลยนะคะ คนป่วยอยากหาย คนอ้วนอยากผอม คนแก่อยากเด็ก โมเชื่อว่าเพื่อนๆเราตรงนี้นะคะ อาจจะมีหลายๆคนที่ ยังไม่ได้รู้จักหรือว่า แป๊บนึงนะคะ
โอเคโอเค
ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่แบบเข้าใจดีเนาะ ก็วันนี้ได้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะได้มาแนะนำตัวก่อน ก็อันดับแรกนะคะ ขออนุญาตทำความรู้จักกับทุกคนก่อนเลย เล่าของตัวเรื่องของตัวเองนิดนึงค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่ได้หุ่นดีแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนป่วยด้วย เป็นเนื้องอกในมดลูก 3 จุด มี คอเลสเตอรอลสูง เป็นความดัน เป็นหลายอย่างมากเลยค่ะ เหมือนกับอายุน้อยร้อยโรค แต่ตอนนี้ 42 ปีแล้วก็คือโรคไม่มีแล้วนะคะ ก็เกิดจากการที่เราปรับโภชนาการดูแลตัวเองมาจนทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถส่งต่อได้ ก็เลยเริ่มนะคะ ไปเรียน training จริงๆแล้วนะคะ มีการ training มากมายเลย เป็น Reborn Certified 2 ปีซ้อนนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นแชมป์ Fight Your Fat ในการแข่งขันระดับประเทศนะคะ ในซีซั่นที่ 11 และได้เรียนกับ คุณเบสนะคะ เบสฟิตที่เป็นเทรนเนอร์ น่าจะตอนนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย เพราะว่า train ให้กับดาราเยอะมากนะคะ แล้วก็ผ่านคอร์สต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Balance Diet กับคุณหมอป๊อป และก็คุณหมอผิงที่เป็นหมอเวชศาสตร์ชะลอวัยอันดับ2ของประเทศไทยนะคะ นี่ค่ะเป็นที่มา ให้เพื่อนๆทุกคนสามารถไปบอกกับคนอื่นได้ แล้วก็สร้างความมั่นใจได้นะคะ ว่าวันนี้ใน Club Clean ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารนะคะ จะมี Nutrition Fact ต่างๆ คอยบอกทั้งหมด นะคะ แล้วก็ LCD ของเราคืออะไร LCD ของเรานะคะ 2 อย่างค่ะ 1 ก็คืออาหารคลีน ในกลุ่มของอาหารคลีนนะคะ จะมีอาหารที่เป็นแบบกับข้าว แบบข้าวพร้อมกับข้าว และก็จะมีขนม แล้วก็จะมีน้ำพริกอกไก่ แล้วก็มีอกไก่ด้วยนะคะ เป็นเซต หรือจะซื้อเป็นกล่องก็ได้ หรือจะเป็นคอร์สก็ได้นะคะ ส่วนอันที่2นะคะ Club Clean ยังทำในเรื่องของคอร์สปรับโภชนาการดูแลรูปร่างระยะยาว นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพระยะยาวผู้ป่วยความดันเบาหวานโลหิต โลหิตสูงที่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนให้ค่าเลือดดีขึ้น สามารถเกิดขึ้นได้ภายใน 3 เดือนนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของอาหาร เรามีอาหารมังสวิรัติด้วยนะคะ แล้วก็นี่อาหารคลีน อาหารคลีนของเรานะคะ จะระบุเลยว่ามีกี่แคลอรี่ ค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะดูในเรื่องของ nutrition fact โปรตีนเท่าไหร่ fat เท่าไหร่ หรือก็คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เรามีรายละเอียดแนบให้ทั้งหมด น้ำพริกอกไก่คลีน เป็นน้ำพริกอกไก่ที่ขายดีมากตอนนี้มีขายอยู่ในนับแคลทุกสาขานะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆโอเมก้าซื้อที่นี่จะถูกกว่า แล้วก็ขนมเค้กคลีนค่ะ อันนี้ค่อนข้างจะพรีเมียมนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ได้มีขายตลอดเวลา เราจะต้องเปิดเป็นรอบ pre-order นะคะ ก็สำหรับสายออกกำลังกาย เราก็มีอาหารให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ อกไก่อย่างเดียวนะคะ มีถึง 3 รสชาติ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดคอร์สอาหารคลีน แล้วก็โปรแกรมสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ขายเป็นกล่องอย่างเดียว เรามีเป็นคอร์สด้วย ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นกับข้าว สามารถแพ็คเป็นกับข้าวได้ นะคะ มีตั้งแต่ 10 มื้อ 30 มื้อ 60 มื้อ 120 มื้อ ซึ่งการขนส่งของเรานะคะ เป็นขนส่งอุณหภูมิห้องเย็นทั่วประเทศ ถ้าใครต้องการทานอาหารคลีน อยากทานอาหารคลีนนะคะ ผูกปิ่นโตเป็น 1 เดือน เราสามารถส่งให้ได้ทุกสัปดาห์ แบ่งส่งก็ได้นะคะ หรือในช่องที่ 2 นะคะ จะเป็นอาหารคลีนแบบ ready to eat ก็คือมีข้าวด้วย สามารถเวฟได้เลยเหมือนที่อยู่ข้างหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น 60 มื้อ 30 มื้อ 15 มื้อ 15 วัน 30 วัน 60 วัน แล้วแต่เลยค่ะ เรามีเป็นคอร์สทั้งหมด และสุดท้ายนะคะ เป็นโปรแกรมสุขภาพที่เราไม่ได้ ส่งโปรแกรมให้เฉยๆ เราจะต้องออกแบบตามค่าร่างกายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นการวัดผลอย่างชัดเจนเลย เนี่ยค่ะ จุดแข็งของเราคือรสชาติวัตถุดิบปริมาณและผลิตภัณฑ์หลากหลายราคาสมเหตุสมผลนะคะ และก็มีความรู้ด้านโภชนาการด้วย อันนี้เป็นผลลัพธ์นะคะของหลายๆคน ถ้าทุกคนจำได้จะมี2คนที่เคยมาเยี่ยม chapter เราแล้ว คือคนด้านบน
คนไหนคะ
คนนี้ค่ะ
เสื้อดำ
ที่ ใช่
โอ้
คนแรกค่ะ คนแรก
เขาท้องหรือเปล่าคะนั่น
ใช่ค่ะ คือน้องบีที่เป็น makeup artist
อ่า
อันนั้นคือ before
อ่า
จำ
ค่ะ
อ่าอ่า
ได้ไหม
ใช่ค่ะน้องเป็นโรคที่กำลังจะเป็นมะเร็งมะเร็งมดลูก
จำได้จำได้
เพราะว่าไม่ได้เป็นประจำเดือนมา1 ปี
โอ้
ใช่ค่ะ ใช้ระยะเวลาในการปรับโภชนาการดูแลตัวเอง 4 เดือน ทุกวันนี้นะคะ สวยขึ้นมาก แล้วก็โรคต่างๆไม่มีแล้ว แล้วก็คนที่3 ก็คือน้องสาวของโมเองนะคะ ก็คือน้องสร้อย ถ้าจำได้ คนที่มาคนที่2 ที่เป็น ที่มีร้าน
เสื้อผ้า
เสื้อผ้านะคะ นั่นก็อีก1คน ก็ที่มีปัญหาต่างๆ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาทั้งหมด1สไลด์ไม่น่าพอ อันนี้และอันนี้ก็เป็น รีวิวจากอาหารคลีนต่างๆนะคะ บางคนทานอาหารคลีนแล้วลดได้เลย Looking for นะคะ คนอ้วนที่ต้องการเข้าคอร์ส คนที่ต้องการซื้อคอร์สอาหารคลีนเป็นคอร์สนะคะ แล้วก็ประโยคเปิดบทสนทนานะคะ มีแผนดูแลสุขภาพลดน้ำหนักคุมอาหารไหม เพื่อนเราเป็นโค้ชโภชนาการเขาเปิดร้านอาหารคลีน มีเป็นคอร์สผูกปิ่นโตได้เลย แล้วก็มีโปรแกรมดูแลสุขภาพ ลดไขมันด้วยนะ อาหารอร่อยค่ะ เราลองแล้ว confirm ไปเลยนะคะ โปรแกรมสุขภาพเขามีผลลัพธ์มากมาย เดี๋ยวให้เบอร์โทรติดต่อหรือว่า add ไลน์ที่ Club Clean ได้เลยนะคะ สิ่งที่เข้าใจผิดนะคะ การขายอาหารตามสั่งแบบกล่อง แล้วก็อาหารคลีนนะคะ โมทำเองทุกมื้อทุกเมนู แล้วก็คิดว่าฮาลาลทานไม่ได้แต่จริงๆแล้วเรากำลังขอใบ certify จากฮาลาลอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ distribution ของเราคือน้ำที่นับแคลจะมีขนมคลีนกับน้ำพริกอกไก่คลีน อาหารคลีนก็คือเป็น step ต่อไปนะคะ แล้วก็ตามไลน์ Facebook แล้วก็ IG ได้ตามนี้เลยนะคะ สุด
อ่ะหมดแล้ว
จบซะแล้วนะคะ
โอเค
เสียพลัง
กำลังเพลิน
ก็ถ้าใคร
หมดเวลาหมดเวลาพอดี
มีเพื่อนหรือว่าต้องการที่จะปรึกษานะคะ สามารถนัด one to one ต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ